วันนี้นะครับสอบเสร็จ ก็เรียนต่อ เรียนต่อเสร็จก็ทำการบ้านช่วงบ่ายนะครับ ตอนกลางคืนก็มานั่งทำแบบฝึกหัดต่อนะครับ จากแบบฝึกหัดที่ผ่านมา ผมได้เรียบเรียง วิเคราะห์แล้วก็นำมาแปลความใช้ Dictionary ไม่ใช่ใช้การแปลภาษาของ Google นะครับไม่ได้ใช้ Dictionary คือมันเป็นบทความหนึ่งที่เราตีความหมายโดยรวมนะจาก unit ที่3ไอ้ unit ที่4นะวันนี้เรียน unit ที่4 This Miss Crow Harry view has as he woke up early this morning นะครับคือมันแปลภาษาไทยได้แล้ว ผมจะใช้อ่านภาษาไทยเลยนะหมอกบดบังวิทัศนวิสัยของแฮร์รี่เมื่อเขาตื่นแต่เช้าตรู่มองออกจากประตูหน้าต่างบานเลื่อนหน้าต่างสายสะพายแต่จริงๆผมไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือหน้าต่างบานเลื่อน Saw window นะครับ His saw window ก็คือหน้าต่างบานเลื่อน เขาคาดว่าจะได้รับการตอบรับ ด้วยมุมมองที่สัญญาไว้ของเนินเขาและสัตว์เล็มหญ้าอยู่ในทุ่งหญ้าด้านล่างนะครับ อันนี้คือบทความล็อตแรกนะครับ เซตแรกเราก็ตีว่าตีความโดยรวมนะตีความเน้นๆมันจะอยู่ในคือตอนเช้านะตอนเช้าเขาตื่นตอนเช้าอ่ะยังไม่บอกสถานที่แต่บอกว่ามองจากหน้าต่างนะครับหน้าต่างไว้นั้นมันอยู่ที่อาคารหรืออยู่ที่อะไรก็มาดูต่อแต่หมอกกลับทำให้มองไม่เห็นกว่า 20 เมตรแฮร์รี่ตั้งหน้าตั้งตารอวันหยุดประจำปีของเขาทำงานหนักในใจกลางเมืองความวุ่นวายทุกวันเริ่มเข้ามาหาเขาและเขามีเวลาน้อยสำหรับความสุขเช่นการพักผ่อนอันนี้คือ ที่เรียกว่า นั่งรำพึงรำพันถึงวันหยุดของเขานะครับ ระหว่างที่ มองนอกหน้าต่างออกไป ไม่ถึง มองไม่เห็นกว่า 20 เมตร เขาทำงานหนักอยู่กลางเมืองได้มันมีวันหยุดประจำปี ต้องการพักผ่อน แต่เวลาในการพักผ่อนมีน้อยสำหรับการพักผ่อน วันหยุดถูกจองมาหลายสัปดาห์แล้ว เขาดู มุ่ง สู่ถิ่นทุรกันดารห่างไกลจากความวุ่นวายของงาน เขาจองมาหลายวันแล้วจองมาหลายสัปดาห์แล้ววันหยุดเนี่ย เพื่อมุ่งจะเดินทางไปสู่ถิ่นที่ห่างไกลความวุ่นวายของ นะครับ วุ่นวาย ต่อมาเซตหนึ่ง อพาร์ตเมนต์นี้ ในคฤหาสน์สมัย ที่สมัย 18 ปีนะครับ เฮ้ยศตวรรษที่ 18ศตวรรษที่ 18ไม่ใช่18 ปีนะศตวรรษที่ 18 ได้ดึงดูดสายตาของเขาตามที่สัญญาไว้กับ อาหารเลิศรส การตกแต่งภายในที่สวยงามและการ แสวงหาชนบทที่หลากหลายเช่นการยิงนกพิราบ และขี่ม้า นกพิราบดินก็คือนกที่บินไม่ได้นะ ก็คือนกที่เดินเดินเท้าอ่ะนะครับ คือพิราบส่วนมากจะเดินเท้านะครับเปรียบเทียบนะครับ มันแปลเป็นพิราบดินแต่จริงไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นนกพิราบธรรมดาเนี่ยนะ ขี่ม้าต่อมา เซตต่อมา เช้าวันอาทิตย์นี้กิจกรรมหลายอย่างถูกยกเลิกเนื่องจากหมอกลงจัดนะครับ ด้วยความกังวลที่จะไม่ปล่อยให้วันนี้ผ่านไป แฮร์รี่จึงตัดสินใจว่าการเดินทางผ่าน ป่าใกล้ๆจะช่วยให้เขาผ่อนคลายได้ ดังนั้นเขาจึงออกเดินทางหลังอาหารเช้ามุ่งหน้า ไปยังป่าพร้อมกับอาหารกลางวัน แพ็กกล่องเล็กๆน้อยๆเผื่อว่าหมอก จะป้องกันไม่ให้เขากลับมาที่คฤหาสน์ก่อนอาหารกลางวัน ขณะที่เขาเดินตามทางกิ่งไม้ก็หัก อยู่ ใต้เท้าของเขาและน้ำค้างจากต้นไม้ก็หยดลงบนไหล่ของเขา แต่แฮร์รี่ได้ยินเสียงนก นั่นอยู่บนต้นไม้ข้างบนทำให้เขารู้ว่าเขาไม่อยู่คนเดียว เขาได้รับการบอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่โล่งกลางป่าซึ่งจะต้อนรับเขาด้วยม้านั่งที่แสนสบาย ซึ่งมัก จะใช้ในช่วงฤดูที่อากาศอบอุ่น มักใช้ในช่วงฤดูที่อากาศอบอุ่นต่อมาเซตนี้ แฮร์รี่คิดว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ทางที่ถูกต้องแต่กว่าชั่วโมงต่อมาเขาก็ไปไม่ถึง ตอนนี้เขากำลังเริ่มกังวลผ่านไปอีกชั่วโมงจากนั้นอีกชั่วโมงเขาก็เดินอยู่ท่ามกลางต้นโอ๊กสูงเขาตัดสินใจพักผ่อนและนั่งบนต้นไม้ที่ล้มเพื่อรับประทานอาหารกลางวัน แสดงว่าแฮร์รี่ยังออกไม่ได้นะผิดข้อสุดท้ายก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าบทเรียนและประสบการณ์นะครับ ความไม่ละเอียดอ่อนก็ทำให้เราผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเรื่อง เพราะว่าผมทำข้อสอบข้อนี้ผมบอกว่าให้รีบออกมาจากป่าได้นะครับ แต่นี่ทำแบบฝึกหัด แต่นี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับวันจริงสอบจริงเราก็จะได้ละเอียดนะครับ อันนี้คือแนวคิด เราจะไม่ลอกคนอื่นนะผมไม่ลอกคนอื่นนะ ผมจะคิดตามวิสัยทัศน์ ทัศนคติของตัวเอง เพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นนักวิจัยนะครับนักวิจัยต้องคิดเป็นพอผิดพลาดแล้วจะทำยังไงนะครับ เอาความผิดพลาดมาเป็นตัวตั้งนะครับ และนำสิ่งต่างๆเนี่ยมาเป็นตัวจัดการในเรื่องของการไปสู่ความเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้คือทฤษฎีความคิด ต่อมา ผมให้ดูที่ผมให้เป็นตัวอย่างนะอันนี้ผมขออนุญาตขอเอาภาพที่มันมีอยู่นะ ข้อสุดท้ายให้ดูนี่ข้อสุดท้ายในตอนท้ายของข้อความแฮร์รี่ได้พบทางออกจากป่าแล้ว ไม่จริงตอบจริงนะครับ คือผิดไปแล้วนะครับ ก็ให้ดูต่อนะเนี่ย อันนี้ก็คำตอบที่ถูกที่ได้ทำมาแล้วนะครับ อันนี้ผมแปลนะครับผมแปลเป็นภาษา Google จาก Dictionary Google นะไม่ใช่ Dictionary ของไอตัวที่อาจารย์ให้มาสี่หัวสี่ผู้ทำอ่ะนะครับที่บริษัทอ่ะประมาณว่านะ แต่ผมไม่เอาตัวนั้นสี่สำนักงานเลยสำนักงานที่แปลมาของต่างประเทศนะครับแต่ผมไม่ได้เอามา ก็จะมีตัวที่เป็น dictionary ที่แปลมาก็จะมีของ Broadcast เนี่ย Collins แล้วก็ MW ตัวเนี้ยนะครับ แล้ว Cambridge เนี่ยใช่ ตัวนี้ใช่ ตัวนี้ตัวนึง เป็นดิกชันนารีที่มาตรฐานนะ Collins ก็ตัวหนึ่ง นั่นก็ Broadcast นะ ก็ใช่นะ แล้วก็เนี่ย Cambridge ก็ใช่นะครับ ผมไม่ได้ใบ แต่ผมใช้วิธีการแปลจาก เนี่ย แปลจาก Transfer ของ Google นะครับ ก็มันก็จะง่ายไวดี คือเราเอาความรวม วิชานี้เอาแค่เรื่องของตีความบท รวมบทแล้วก็เอาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์แต่ละสเต็ปแต่ละช็อตของข้อความนะครับ ก็เป็นว่า ผ่านไปด้วยดี แล้วก็รอดูผลตรวจนะครับ คือเรื่องพวกนี้ถ้าเราไม่ผิดนะ เราก็จะไม่รู้ว่าเราทำถูกหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้ลอกเขานะครับ ถ้าเราทำเองเราจะรู้เลย ผิด ผิดเป็นครูนะครับ จำไว้เลย ผิดเป็นครูเสมอ คือเอาไปแก้ไขได้นะครับ เราจะรู้ว่าเราทำผิดเพราะอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ